สวัสดีค่ะ Songkhla หนึ่ง Station วันนี้ดิฉันพาท่านผู้ชมมาดื่มด่ำกับบรรยากาศการสืบสานรักษาวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามค่ะลอยกระทงที่นี่เลยค่ะ โคกหนองนาสงขลาเขตหนึ่งบรรยากาศรอบๆนะคะ ในขณะนี้ตอนหัวค่ำเป็นแบบนี้ค่ะ
เอากระทงลอยลงธาราเพื่อขอขมาสายธารามีคุณได้ดับร้อนผ่อนคลา
เดี๋ยวลองดูว่าสักครู่จะมี ผู้ที่ประสงค์จะลอยกระทงนะคะกำลังทยอยเดินทางกันมาค่ะ
ย
ภายใต้มาตรการอย่างเข้มงวดนะคะ
ให้กระหายสิ้นสูญ ควรเถิดเทิดทูนคุณสายนาที
ลอยกระทงคงเป็นคันลองเพ็ญเดือนสิบ
โดยในการดำเนินกิจกรรมในค่ำคืนนี้ ท่านดรประสิทธิ์หนูกุ้งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่งได้ให้ความสำคัญในการที่จะเป็นศูนย์รวมจิตใจ
อธิษฐานตั้งแต่วันนี้ไปจะคิดสิ่งใดขอให้สมประสงค์คนรักกันขอให้มั่นยืนยงแล้วปล่อยกระทงให้ลอยลงวารี
และการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามค่ะ
เอากระทงลอยลงทาราได้เป็นหูเป็นตาช่วยกันเป็นสักขีถ้าคิดออกนอกใจ ระวังไว้ให้ดี ต่อไปไม่มี
บรรยากาศในค่ำคืนนี้นะคะณค่ายลูกเสือแหลมจากนะคะ ในการสืบสานรักษาวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม ปีนี้เป็นปีแรกของค่ายลูกเสือแหลมจากค่ะ ใครที่พลาดโอกาสในปีนี้ปีหน้าอย่าลืมนะคะ
เอากระทงลอยลงธาราเพื่อขอขมาสายธารามีคุณได้ดับร้อนผ่อนคลายให้กระหายสิ้นสูญ
ที่นี่เรายังคงรักษาวัฒนธรรมประเพณี บรรยากาศตอนนี้นะคะทยอยกันลงไปลอยกระทงค่ะ
ท่านผู้ชมคะในค่ำคืนนี้ที่นี่มีนางนพมาศด้วยนะคะตามไปดูกันค่ะว่าเธอเป็นใครค่ะ
ควรเถิดเทิดทูนคุณสายนาที
สาวน้อยคนนี้เลยค่ะ
ถิ่นที่เป็นประเพณีไทย จัดเอาไว้ทุกปี ก็คือวัน
ขอแสดงความยินดีกับนางนพมาศปีแรกของค่ายแหลมจากนะครับ
อธิษฐานตั้งแต่วันนี้ไปจะคิดสิ่งใดขอให้สมประสงค์คนรักกันขอให้มั่นยืนยงแล้วปล่อยกระทงให้ลอยลงวารี
ค่ะก็รู้สึกดีใจมากเลยนะคะ ปีนี้ที่ได้รับรางวัลนางนพมาศนะคะ จะทำหน้าที่ไปจนถึงปีหน้าค่ะ
เอากระทงลอยลงทาราได้เป็นหูเป็นตาช่วยกันเป็นสักขีถ้าคิดออก
สำหรับการลอยกระทงในปีนี้ลาไปก่อนกับบรรยากาศที่แสนจะชื่นมื่นของการลอยกระทงในค่ำคืนนี้ค่ะ
ลอย
สงขลาหนึ่ง Station ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
เอากระทงลอยลงธาราเพื่อขอขมาสายธารามีคุณได้ดับร้อนผ่อนคลายให้กระหายสิ้นสูญควรเถิดเทิดทูนคุณสายนาที
ลอยกระทงคงเป็นคันลองเพ็ญเดือนสิบสองทุกทุกท้องถิ่นที่เป็นประเพณีไทย จัดเอาไว้ทุกปี ก็คือวันนี้วันลอยกระทง
อธิษฐานตั้งแต่วันนี้ไปจะคิดสิ่ง